Всем привет, ребята. ตอนนี้เวลา 14:53 นาทีของเวลามอสโกนะครับ หนาวเลยครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ ที่แล้ววันเสาร์ที่แล้วก็มีหิมะตก จะได้ดูในวิดีโอบรรยากาศก็คือในบริเวณมหาลัยที่ผมกำลังเรียนอยู่
Еще один холодный день, идти куда-то просто лень, да и никто сегодня не звонит. Пейзаж в окне опять застыл, туман, как в фильме Silent Hill, все тот же скучный надоевший вид.
คือจะบอกว่าในช่วง ใบไม้ร่วงนะครับปลายใบไม้ร่วงเกือบเข้าฤดูหนาวเป็นช่วงที่ทรมานที่สุด มันจะหนาวยิ่งกว่าช่วง